วันนี้เราได้เดินทางมาถึงยัง วัดดอนธาตุที่จังหวัดอุบลราชธานี นะก็จะได้บูชานะธูปเทียนดอกไม้ก่อนที่จะได้ขึ้นแพ นะข้ามไปยังฝั่งวัดดอนธาตุที่อยู่กลางเกาะ นะแต่ตอนนี้เราจะมาบูชา นะดอกไม้ เท่าไหร่ อ๋อนี่ดอกไม้
เอาเอาเอาสามช่อ สามช่อเท่าไหร่
ห้าช่อ
สามช่อ
สาม
สามช่อห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทโอเค
อ่ะยำยาย
หยิบเอาเลยค่ะพี่
หยิบให้หน่อยหยิบธูปเทียนให้หน่อย
นี่นี่กำลังบูชาให้
นี่ ก็จะได้เดินทางตอนนี้เราได้บูชาดอกไม้ นะธูปเทียน นะเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็ตอนนี้คณะทัวร์ทางวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ของเรา นะก็ได้เดินทางมาถึงอย่างที่อ้าวเขาข้ามไปแล้วบอก พวกลุงตนัดอ่ะ
ให้ดูดิ
ข้ามไปแล้วมั้ง เห็นสบง
ใช่จะข้ามไปก่อนแล้วมั้ง
นู่นนู่นไงนู่น อ่านี่บรรยากาศ
บงบินโอ้ยจวนบิน
โอ้ตอนนี้ก็มีเรือให้ล่องโยมไม่ใช่ล่องเรือหารักนะอันนี้ล่องเรือข้ามแม่น้ำ นะแต่ก็มีจำนวนจำกัดโยม นะช่วงนี้นี่
น้ำหนักจะเกินไหม
น้ำหนักจะเกินไหม เออ
เช็ดนายเลยเพ่เช็ดนายเลย
อ่าชื่อใน
เช็ดนายเลยเพ่
ในบรรยากาศ ในช่วงนี้
อีลาเอ้ยอีลามาไว้ไหนอีลาพูดนะ
ยมยมบอกบอกว่าคนโตหน่อยๆเขาก่อนเด้อ
ไอ้น้องนิ่มครับนะนี่ นี่ก็รุ่นผู้เฒ่าแล้วโยมนะก็เป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว นะก็ใกล้จะจบ
มันบูชาดอกไม้หมดเลย
นี่ นะ แพเครื่อง ก็ที่จะเดินทางข้ามไป อย่างฝั่งนั้น
คุณจ้าขยับมาข้างในค่ะ
นะในช่วงนี้ก็
อันนี้ยังนี่
นะทางทีมคณะก็ได้รอ
อาจารย์กับบางเบิดที่เนาะ
รอการเดินทางเพราะว่า
โอ้ปืน โอ้เรื่องนี้ไม่ลูกปืนหรอเนี่ย
เครื่อง บรรยากาศ
วันนี้ก็เป็นเรือบูชาหลวงปู่เสาร์ กนฺตสีโล
ถอยทางหน่อย จะมองทาง นี่บรรยากาศโอ้อยู่กลางแม่น้ำ
อาจารย์ดูตัวเล็กสุดแล้วจ้า
ไปไหว้พระอยู่ กลางเกาะเหมือนเกาะคำชะโนดโยมก็อายุการก็สองร้อยกว่าปี
บังเหรอไม่ได้คนไทย
ขอทางเนี้ยขอทางเนี้ยเบิ่งเบิ่งทางบ่เห็น
เบิ่งทางบ่เห็นแนมทางบ่เห็น
ยังเลิกเลยเนาะโยมหนัก
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้ว
ระวังเด้อระวังเด้อ
ได้เดินทางมาอยู่กลาง น้ำแม่น้ำ
บอกใคร
บรรยากาศ
บอกรู้นะอัน
ผู้ชม นี่
ลุงเราไม่เห็นทาง
เกือบถึงแล้ว
ลุงเราไม่เห็นนะ
อ่าเตรียมระวัง ตูม
อ่ะกระโดดว่ายน้ำไปเลยไป
นี่เลย
เอ
<laughs>
อไหว้พระขอพร
บรรยากาศนะนี่โยม
มีเบรกบ่ครับมีเบรกบ่
โอ้มีปลาด้วย
ไม่มีเบรกเบรกก็คือล้อรถ
โอ้มีปลาเยอะมากเลยปลาตะเพียนนี่นี่ เดี๋ยวมันขึ้น เดี๋ยวมันขึ้นขึ้นอันนั้นให้
ชน
จะดูเด้อนี่
แม่
โอ้ปลาเนี่ย
ปึ๊บ
อืม
ขึ้นห่วงยางให้
โอ้ยางทนยางแข็งแรงเลย
อืม
มือไตรมือไตรเห็ดโกรงพัง
บรรยากาศปลาเยอะมากโอ้
ดูหาง ดูปลาโอ้โห
โอ้โหปลาตะเพียนแดงนะนี่
เยียนหางแดงครับ
บรรยากาศ ตอนนี้ อืม วัดดอนธาตุ
แข่งดอนแข่งดอนลงมาโอ้มีเหรียญติด
หรือพี่ก๊อฟ แล้วพี่ก๊อฟอยู่หนูนี่สวยกว่าหนูอีกลงเลยพี่ไม่
บรรยากาศไปไหว้พระก่อน โอ้หลวงพ่อ
ไม่ได้มันติด
เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ ความงามที่แท้จริงคือความงามที่จิตใจ นำพาญาติโยม นะได้มาชม มาเลยสัจเจนาสิกวา ที่นางพึงชนะคำพูดด้วยคำจริง
แต่อาจารย์ที่ไหว้มา
แป๊บ ไหว้พระ
ใครท่านใดบูชาพญานาค
เอออัดวิดีโอ
ท่านใดบูชาพญานาคท่านนั้นบูชาปีมะลง โอ้ยไม่อยากอยู่เรียกว่าปีมะลง
หนู หนูปีมาน
อืม พุทธรูป
ข้างล่างอันนี้นั่นนั่นนั่นพญานาคนะ
โอ้ยแต่หนูเกิดวันเสาร์ไงโอเค
นี่ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่บูชาสักการะขอพรไหว้พระพุทธรูป พญานาค เมื่อเราเข้ามาข้างใน นะก็จะพบนะธงประดับ ตกแต่งสวยงามมากมาย นะตลอดทางการเดิน เข้ามาใน บริเวณนี้ นะเป็นสถานที่ป่าเงียบสงบ และเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ก็อยู่กับหลวงพี่ประหยัดอยู่ นะท่านก็ได้มานะทัศนศึกษามาสัมมนา โอ้ข้างในหุย อะไรอ่ะ ลิงคางมั้งหรอ น่าจะพวกลิงพวกคางบางชนีโยม นี่ โอ้เราเข้ามาก็อากาศบรรยากาศ ที่ว่างเวง
วังเวงจริงๆ
มีเสียงนกเสียงกาอู้ เสียงกากรีดร้องดังแซ่ซ้อง นะเข้ามาข้างในก็จะเป็น นะบรรยากาศลานธรรมน่าจะเป็นที่เก็บอัฐิหรือว่าสรีระสังขาร หรือสิ่งใด นะเขายังไม่แน่ใจโยม โอ้ยพอเราเดินเข้ามาข้างในนี่ก็จะพบนะเป็นเจดีย์ นะวัด นี่พอเราเดินเข้ามาข้างใน บรรยากาศ นะก็ เงียบสงบ มากราบสรีระ หลวงพ่อได้มาขอพร อืม โอ้โหนกยูงมีนกยูงด้วย สถานที่ นะตอนนี้ก็เป็นกุฏิ กุฏิกรรมฐานครูบาอาจารย์
ติหลวงปู่เสา
อืมถอดปะเข้าไปข้างใน ชม บรรยากาศโอ้ เป็นพุทธอะไรเป็น อัฐิธาตุ ของเก่าแก่โบราณ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่เสาเนาะ โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการมาก วันนี้ก็จะได้นำพาญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่านได้มาชม กุฏิหลวงปู่เสากันตะสีโลวัดดอนธาตุจังหวัด นครราชอุบลราชธานีโยมตำบล ทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารนะนี่ ก็เป็นกุฏินะของหลวงปู่ นะ กุฏิเก่าแก่โบราณโยม นะโอ้นี่หลวงปู่พระอาจารย์มั่น หลวงปู่เสาโยมนะ ก็มีคำอธิษฐานให้ญาติโยมได้เดินทางนะมานะกราบไหว้บูชานะเพื่อน้อมรำลึกถึง โอ้ตรงนี้เป็นสถานที่ เดินจงกรมนะของหลวงปู่เสา นะบริเวณนี้ อืม ที่นั่งวิปัสสนากรรมฐานนะตรงนี้เป็นที่นั่ง วิปัสสนากรรมฐานที่นั่งกับที่เดินโยม บรรยากาศ ในช่วงนี้
เริ่มอะไรฉันเพลแล้วนี่ห้าโมงแล้ว
ใช่นะครับ
อีกครึ่งชั่วโมง
โอ้นี่เป็นกุฏิหลวงปู่ นะ สมถะโยมนะก็ทำ นะหลังคาในทำจากไม้ นะหลังคาทำจากไม้ กุฏินี้เป็นไม้ทั้งหลังโยมนะ ก็หลวงปู่ท่านก็อยู่ในป่าแห่งนี้ นี่ ได้มากราบขอพรหลวงปู่ บรรยากาศรอบๆตอนนี้ ไม่รู้ว่ามีพระอยู่หลายเท่าไหร่โยม อ่าเป็นวัดอยู่ในกลางเกาะ วัดอยู่กลางเกาะวัดพระธาตุศรี วัดพระธาตุดอนทองวัดพระธาตุอะไรเมื่อกี้หลวงพี่ก็ลืม อ่า ธรรมาสน์หลวงปู่เคยแสดงธรรม ศิษยานุศิษย์รักษาบริสุทธิ์ของท่านตลอดกาลนาน
มาถ่ายคลิปหน่อยแล้ว แล้วจะทำคลิป แล้วมันไม่ได้ยินแล้ว มันไม่ได้ยินแล้วอ่ะ
รูปช้าๆเอองั้นแหละ ช้าๆอืม
จะไปตัดหน้าปิดหน้าหนูด้วยนะไม่งั้นหนูฟ้องพรบคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวฟ้องพรบคอม ได้ยินแล้ว อ้าว มันหยุดแล้วอ่ะ อุ้ย หวย สามอะไรเนี่ยสามอะไร สามอะไรดูสิ
สามอะไรเนี่ย
สามสี่สิบสองใช่ไหม
สามห้าสิบห้า
เนี่ยผมอยากเล่นบ้าง
สามใบของพี่เล็กสิสาม
โอ้นี่ไงเจ็ดเจ็ดเนี่ยเพิ่งออกไปเนี่ย
โอ้เรามาช้า
เธอมาช้าไปรู้หรือเปล่า
เฮ้ย หลวงพี่ผมขับรถ
อ่าก็ในวันนี้นะเราได้มาอยู่กันที่นะจังหวัดอุบลราชธานีนะตอนนี้ก็เราอยู่กันที่นากุฏินะหลวงปู่เสานะกันตสีโล นะวัดดอนธาตุตำบลทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี นะก็วันนี้เป็นบุญตานะได้นำภาพบรรยากาศนะรอบๆบริเวณโยมนะก็หลวงปู่ท่านเป็นพระสมถะนะดูกุฏิโยมเป็นกุฏิไม้หลังเก่า นะวันนี้อาตมาภาพก็ได้นำพาญาติโยมใครที่พบเห็นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเราและโยมนะ ก็อาตมาภาพไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดโยมนะที่จะมอบตอบแทนให้สาธุชนญาติโยมนะที่สนจิตสนใจนะในการบุญสุนทรทานในการกุศล อาก็มีแต่นะอวยพรนะให้ญาติโยม นะทุกคนจงประสบแต่ความโชคดี ก็ขออวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคิดประสงค์สิ่งใดให้สมหวังดังความมุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินให้เงินไหลมากองคิดทองให้ทองไหลมาหานะได้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเทิ ญสาธุ ขอลาหลวงปู่แล้ว นี่กุฏิหลวงปู่โยม ตอนนี้ได้เดินทางกลับแล้วก็ นะคอยอวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงโชคดี นะที่ได้ติดตามและได้รับชมรับฟังกันมาตลอดจะตมาได้นำนะญาติโยมมารับชมรับฟัง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีเด้อสาธุเจ้า นี่
นิมนต์ครับนิมนต์ไหวมาเลยครับน้ำมันหมดแล้ว
เตรียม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 
น้ำมันรถหมดแล้ว
น้ำมันเบิดแล้วน้ำมันเบิดแล้ว
ระวังนะครับผู้อยู่ข้างหน้าระวังเด้อ
ไหวขามาครับ
อ่าระวังนะครับ
ระวังนะครับงวย
อืมบรรยากาศ
ระวังงวยนะครับ ระวังงวย
ลงเราชำนาญแล้วขับจนคล่องแล้ว
นี่
ชึก
ลองเลยลองเลยพลึบ
ระวังงวยระวังงวย
ตุ้ม
ความเร็วประมาณสิบไมล์
โอ้
อ้าวเกินครับ